อ่า วันนี้รู้สึกสดชื่นจังเลยอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
นะขาวตะวันธันวานำสิ่งดีๆมาให้ภูเขาพัดนะคะ
ครับผม
อาจารย์ขาทราบว่าอาจารย์เนี่ยเป็นผู้เปิดพลังจักรวาลเชิญเลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับ สินแสธนวัฒน์นะครับ พลังจักรวาลหนึ่งเดียวของโลกนะครับ ตอนนี้นะครับ ดู YouTube ดู Facebook ดูอะไรได้นะครับ ดูสินแสนะครับ ดังไปทั่วโลกนะครับ การที่ว่าเรามานี่นะ เราต้องการจะสนับสนุนสินค้าไทยนะครับ สินค้าตรงนี้ดีมากนะครับ เพราะว่าสินแสได้ทานแล้วนะครับ พลังของจักรวาลเราเราทำให้ร่างกายเราแข็งแรงสุขภาพดีนะครับ ภายในและก็ภายนอกนะครับ ภายนอกคือโฮโซนนะครับ ที่เรากำลังทำอยู่นะครับ
ตาสว่าง
กับ กับน้ำอัลคาไลน์นะครับ ที่ว่าสนับสนุนเรานะครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับ ตาเราก็จะสว่างขึ้นนะครับ เรื่องตะกี้แนนซี่ก็บอกว่าเรื่องความรักนะครับทำได้นะครับ มาปรึกษาสินแสนะครับ
คือสโลแกนโฆษณาความรักทำให้คุณตาบอด
เพราะว่าสินแสนี่ดู
ตอนนี้คุณไม่ต้องตาบอดแล้วคุณสินแส
ปรึกษาได้นะครับ สินแสนี่พลังของจักรวาลหนึ่งเดียวของโลกนะครับ
อ่า
ดูเรื่องโหโหราศาสตร์ดวงชะตาพลังจักรวาลนะครับ
จ้ะ
ให้กับสมาชิกนะครับว่าฟรีนะครับไม่เสียตังค์ถ้าคุณได้มีโอกาสได้ใช้บริการนี้นะครับ ภูคาวนะครับพัดนะครับ แล้วสามารถดูดูกับสินแสได้ไม่เสียตังค์นะครับ แล้วคุณปรึกษาได้นะครับ ด้านธุรกิจด้านอะไรทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งครับ ด้านพระเครื่องนะครับ
อ่าเดี๋ยวทำเอฟเฟกต์หน่อย
พระเครื่องของเรานะครับ เราจะทำพระเครื่องเราไปสู่ สู่เมืองนอกนะครับทำสินค้าของไทยนะครับ ที่เป็นภูคาวนะครับของไทยเลยนะครับ เราไปเป็นครัวไทยไปครัวนอกนะครับ อันนี้เป็นหลักการของเราเลยนะครับ เราจะทำนำเสนอสินค้าทุกอย่างนะครับ ของไทยนะครับ ไปสู่ครัวโลก เราก็เลยมานะครับ ของไทยแท้ๆนะครับ นี่ครับ นี่แล้วถ้าท่านนะครับ สามารถทำสินค้าตัวเราได้นะครับ เราจะแจกนะครับ เราเคยทำรายการของรายการเหนื่อยเรื่องเกี่ยว
ฟ้าใสขายแล้วรวย
ขายแล้วรวยนะครับ รวยไปทั่วโลกเลยนะครับ
จะรวยเพราะขาวตะวันธันวาเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ครับ
ภูเขา
เราแจกอะไรนะครับ แจกพระเครื่องนะครับ พระสมเด็จนะครับ
อ๋อ ดีมากอ่ะ
โอ้
เอ้า
สมเด็จวัดระฆังนะครับ
เร็วก็ยกไม่ยก
ถ้าท่านทำได้นะครับ เราแจกนะครับ
แจกพระเครื่อง
พระเครื่ององค์หนึ่งเป็นล้านนะครับที่สำหรับแจกในในการที่ว่าคุณทำตำแหน่งหรือทำอะไรของที่นี่นะขายยอดได้นะครับ
ค่ะ
เราแจกฟรีนะครับ
ค่ะ
ราคาเป็นล้านนะครับ
อ่ะภูขาวพัด
นี่นะเราจะโชว์นิดหนึ่งนะครับ
ขาวตะวันธันวา
โชว์พระเครื่องของเรานะครับ ว่าสวยไหมครับ
โอ
อาจารย์เปิด้เลย
อาจารย์เปิดเลยครับ
นี่นะครับ
โอ
มีทั้งปากน้ำรุ่นหนึ่งนะครับ
้
ที่เราแจกนะครับ
อันนี้เราต้องซื้อสักสักสิบโหลไหมอาจารย์
นี่นะ เดี๋ยวเราปรึกษา
<laughs> ขาวตะวันธันวา คุณจะขายกี่โหลเนี่ย
เดี๋ยวเราปรึกษาในห้างก่อนนะครับ
เอาเอาเลยเยอะๆเลยเยอะๆเลยครับอาจารย์
ปรึกษาในห้างก่อนนะว่าเราจะแจกยังไงนะครับ เพราะเราแจกอยู่แล้วนะครับ
เออ
สวยนะครับเปิดเดินนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ
อือหือ
แจกพร้อมกับสินค้าเรานะครับ ติดต่อได้นะครับ รับรองได้รีบนะครับ อย่ารอช้านะครับ
อ่าเบอร์อีกทีหนึ่งค่ะคุณขาวตะวันธันวา
อ่าบอกเบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าหก
จ้า
หนึ่งสองห้า
จ้า
ครับ
ห้าห้าแปดเก้าครับ
ค่ะขาว
นี่ฮะ
ขาวตะวันธันวาครับ
ตะวันธันวา
เบอร์ก็รวยแล้วนะครับแค่เบอร์ก็รวยแล้ว
ภูข่าวพัด
ครับ
แล้วก็ติดต่อรายการฟ้าใสขายแล้วรวย
ฟ้าสายขายแล้วรวยนะครับ รายการเราเราดังไปทั่วโลกนะครับ
บอกเบอร์ศูนย์แปดห้าเก้าสามเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้า
ของแนนซี่นะครับ เป็นเจ้าของรายการนะครับอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ตอนนี้สนับสนุนโดยขาวตะวันธันวา
ครับ ครับผม
ภูข่าวพัด
ครับ
สิ่งดีๆในชีวิตเพื่อสุขภาพแล้วก็ตาสว่างหน้าใสไร้ริ้วรอย
อืม
ด้วยฟ้าใสโอโซน
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้แถมใครซื้อสักสองโลนะนะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
ใช่ครับ
แถมให้แล้วกัน
ครับ
แถมน้ำอันคาไลอีก
ครับ
แถมนะโทรเข้ามากับศูนย์แปดห้าเก้าสามเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าค่ะก็ตอนนี้อาจารย์ให้โฆษณาพระเครื่องจะจัดวันที่เท่าไหร่
อ่ารายการของพระเครื่องนะครับ วันที่หกนะครับ
ค่ะ
อ่าที่ไปรษณีย์ศูนย์อ่าไปรษณีย์ใหญ่นะครับ ที่ศูนย์ราชการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เจอกับสินแสได้นะครับ งานพระเครื่องของอาจารย์สุรพลสัตว์ไม้สักนะครับ
ค่ะ
ไปพบสินแสตัวเป็นๆนะครับ ดังไปทั่วโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ตอนนี้ดังไปจักรวาลเลยนะครับ
แล้วเดี๋ยวของคุณ
สินค้า